ดวงชะตารายวัน วันที่ 1 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวจันทร์2ซึ่งเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวแห่งความอ่อนโยน เสน่ห์ และอารมณ์ วันนี้จึงเป็นวันที่ต้องใช้ความรู้สึก และปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์ โดยรวมแล้ว วันนี้มีพลังงานที่ค่อนข้างอ่อนไหว แต่ก็มีโอกาสที่ดีเข้ามาจากการใช้เสน่ห์และความนุ่มนวล การงาน การงานในวันนี้เน้นไปที่การติดต่อประสานงาน และการทำงานร่วมกับผู้อื่น การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์ จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี จากเสน่ห์ในการพูดจา และบุคลิกที่น่าเชื่อถือ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตา การเงิน มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ จากการทำงานหนัก หรือความสามารถพิเศษของตนเอง อย่างไรก็ตาม ควรระวังรายจ่ายที่อาจเกิดขึ้นจากเรื่องสังคม ความช่วยเหลือผู้อื่น หรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ที่เกินตัว ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และมีความจริงใจในความสัมพันธ์ ส่วนคนที่แอบชอบใครอยู่ การแสดงออกอย่างจริงใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความคืบหน้า คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะราบรื่นและเข้าใจกันดี มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี และมีความมั่นคงมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจอาจไม่นิ่งเท่าที่ควร มีเรื่องให้คิดมากกังวลใจ หรือรู้สึกหดหู่และน้อยใจได้ง่าย อารมณ์ที่แปรปรวนอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อารมณ์ที่หวั่นไหวหรือความรู้สึกน้อยใจ อาจนำไปสู่ปัญหาในการทำงานและความสัมพันธ์ได้ง่าย การตัดสินใจที่ขึ้นอยู่กับอารมณ์เป็นหลัก อาจนำมาซึ่งความผิดพลาดที่ต้องแก้ไขในภายหลัง สิ่งที่ควรทำ ควรเน้นการติดต่อประสานงาน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การใช้เสน่ห์ในการพูดจา จะช่วยให้การเจรจาต่างๆ ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ควรหากิจกรรมที่สร้างสรรค์หรือผ่อนคลาย เพื่อทำให้จิตใจสงบ สิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ควรปล่อยให้อารมณ์หวั่นไหว หรือความรู้สึกน้อยใจ เข้ามาเป็นอุปสรรคในการทำงานและความสัมพันธ์ และควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ที่เกินตัว คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การหากิจกรรมที่สร้างสรรค์หรือผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง การดูภาพยนตร์ หรือการทำงานศิลปะ จะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น รวมทั้งการสวดมนต์ไหว้พระ และทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงก็สามารถช่วยเสริมดวง และสร้างความสงบภายในจิตใจได้